สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับครูสมคิดนะคะ วันนี้ครูสมคิดมีกิจกรรมดีๆมาฝากเด็กๆนะคะก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะมาเรียนหนังสือกันเนี่ย เราจะต้องมาเปิดสมองเบรนยิมกันก่อนนะคะเด็กๆเปิดสมอง เปิดสมองเพื่อที่ให้สมองมันปลอดโปร่งนะคะกิจกรรมนี้กิจกรรมเบรนยิมนะคะเสริมทักษะสมองซีกซ้ายและซีกขวาของเรานะคะ เราจะได้มีสมาธิในการเรียนนะคะ วันนี้ครูสมคิดเสนอ กิจกรรมเบรนยิมไข่ไก่และไข่เป็ดนะคะ เด็กๆรู้จักไหมไข่ไก่และไข่เป็ดมันเป็นแบบไหนมันต่างกันตรงไหนนะคะ ไข่ไก่ก็กลมๆไข่เป็ดมันก็กลมๆไม่แน่แต่จะต่างกันตรงที่ว่า ถ้าไข่เป็ด ปากเป็ดกาบกาบกาบใครเคยเห็นเป็ดมั่งคะ ถ้าเกิดไข่ไก่นะคะ ไข่ไก่ก็ต้องปากแหลมแหลมใช่ไหมคะ แต่จะต้องเปลี่ยนมือนะ ไม่ใช่อยู่อย่างนี้ อย่างนี้อยู่อย่างนี้ไม่ได้นะคะ จะต้องเปลี่ยนมือ ถ้าข้างนี้เป็นไก่แล้ว ข้างนี้ก็ต้องเป็นเป็ด เดี๋ยวคุณครูจะทำให้เด็กๆดูก่อนนะคะ ถ้าไข่ไก่นะคะ เดี๋ยวคุณครูทำให้ดูหนึ่งรอบนะคะ เด็กๆสังเกตไว้นะคะ ว่าครูสมคิดจะเปลี่ยนมือข้างไหนบ้างนะคะ ไข่ไก่ไม่ใช่ไข่เป็ด แล้วไข่เป็ดก็ไม่ใช่ไข่ไก่ คิดได้ยังไงว่าไข่ไก่ก็ไม่ใช่ไข่เป็ด แล้วไข่เป็ดก็ไม่ใช่ไข่ไก่ ถ้าเด็กๆทำนะคะ คุณครูแนะนำให้ส่ายเอวนิดนึง ไม่ได้ให้ยืนอยู่นะคะ เอวก็ต้องไปด้วยนะคะครูสมคิดจะทำให้ดูอีกหนึ่งรอบนะคะ พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมเราดูกันเลยหนึ่งสองสาม ไข่ไก่ไม่ใช่ไข่เป็ด แล้วไข่เป็ดก็ไม่ใช่ไข่ไก่ คิดได้ยังไงว่าไข่ไก่ก็ไม่ใช่ไข่เป็ด แล้วไข่เป็ดก็ไม่ใช่ไข่ไก่ เด็กๆจ๋าเด็กๆทำพร้อมคุณครูนะคะ ยืนขึ้นเลยค่ะ พร้อมนะคะคุณครูก็ทำหนูก็ทำนะคะหนึ่งสองสาม ไข่ไก่ไม่ใช่ไข่เป็ด แล้วไข่เป็ดก็ไม่ใช่ไข่ไก่ คิดได้ยังไงว่าไข่ไก่ก็ไม่ใช่ไข่เป็ด แล้วไข่เป็ดก็ไม่ใช่ไข่ไก่ เด็กๆจ๋ากิจกรรมเบนยิมวันนี้นะคะ คุณครูขอฝากไว้นะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าคุณครูสมคิดจะหากิจกรรมเบนยิมที่สนุกๆมาฝากเด็กๆใหม่นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ